ภาพบรรยากาศที่แฟนคลับมารอลิซ่าที่หน้าช็อปบูการีเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้โชคดีที่ได้อยู่ด้านหน้าติดประตู ดูจะช็อกไม่น้อยเลยค่ะ เพราะเขายังเล่าว่า หน้าของฉันได้บอกทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็ยังรู้สึกช็อกอยู่ และเขายังเห็นด้วยกับคอมเมนต์ที่บอกว่า เขาถึงกับร้องไห้มีความสุขไปพร้อมๆความตื่นเต้นสุดขีดค่ะ เพราะว่าเขานั้นได้เจอกับลิซ่าแบบใกล้มากๆ อยู่ติดประตูกระจกเลยทีเดียวโชคดีอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย โดยภาพวิดีโอนี้จากคุณ German Larkin ช่างภาพระดับเซเลบริตี้ ไม่เพียงแค่แฟนคลับที่อยู่ตรงนั้นที่มาชื่นชมโมเมนต์ความน่ารักของลิซ่าค่ะ คนที่ยืนถ่ายภาพและวิดีโออยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริหารระดับสูงของบูการีที่มาต้อนรับลิซ่าอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยมีคุณอลิซาเบตา มาลาผู้จัดการฝ่ายสื่อสารสัมพันธ์คนดังระดับโลกของบูการี และเลลิโอกาวาซา รองประธานฝ่ายขายและค้าปลีกของบูการี และที่ถูกแฟนคลับพูดถึงมากที่สุดก็คือแหวนคอลเลกชันแหวนเจ้าสาวของบูการีค่ะ ที่อยู่ในนิ้วนางด้านขวาของลิซ่า เพราะว่าแฟนคลับบอกว่าทุกคนต่างก็พร้อมเพรียงกันต่อแถวเป็นที่หนึ่งของลิซ่า และอัปเดตล่าสุดในเช้าวันนี้ ลิซ่าออกจากโรงแรมโดยในมือถือผ้าชิ้นหนึ่งติดตัวไปด้วยค่ะ แอบขำตรงที่ว่าแฟนคลับแซวว่านี่เป็นผ้าห่มเด็กนั่นเอง ด้วยความเอ็นดูลิซ่าค่ะ